เรียนท่านคณะกรรมการและสวัสดีผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่าน ผมนายณรงค์ศักดิ์ดวงแก้ว และนายอานนท์ผ่องใส จากหน่วยอุบลราชธานี จะขอนำเสนองานวิจัย เรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ดินปลูกอินทรีย์งาม เข้าสู่ตลาดการค้า ซึ่งมีครูวีรพันธ์ยาวงศ์และครูบัวใสสอนชัยเป็นที่ปรึกษา สำหรับความเป็นมาของการทำวิจัยในครั้งนี้ เนื่องจากมาตรการการยับยั้งของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ที่ประชาชนต้องอยู่บ้าน ทำให้ธุรกิจต่างๆ ได้รับผลกระทบ ถึงขนาดต้องปิดกิจการ ในภาวะที่คนต้องอยู่บ้าน การหากิจกรรมทำที่บ้านเป็นสิ่งที่หลายคนสนใจ หนึ่งในนั้นคือการปลูกต้นไม้เพื่อคลายเหงา เพื่อการบริโภคและความอยู่รอด ทำให้ธุรกิจต้นไม้เติบโตอย่างก้าวกระโดด สวนกระแสวิกฤตอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ธุรกิจต้นไม้นอกจากผลิตและจำหน่ายต้นไม้แล้ว วัสดุปลูก เช่น ดิน ใบก้ามปู ปุ๋ยคอก กระถาง ก็เป็นสินค้าขายดีที่สร้างรายได้ให้กับธุรกิจนี้ไม่น้อย จากการสำรวจตลาดต้นไม้พบว่าผู้ซื้อมักจะซื้อต้นกล้าพืชผักสวนครัว พร้อมกับวัสดุปลูกอินทรีย์ เช่น ปุ๋ยคอก ใบก้ามปู เพื่อปลูกผักอินทรีย์กินเองที่บ้าน ประกอบกับรายงานที่ว่าในช่วงปีที่ผ่านมา สินค้าอินทรีย์จำพวกพืชผักขายดีเป็นอันดับต้นๆ ทำให้ผู้วิจัยมีแนวคิดที่จะพัฒนาวัสดุปลูกอินทรีย์เพื่อจำหน่าย โดยนำเทคนิควิธีการปรุงดินและให้ปุ๋ยที่ใช้ในฟาร์มผักอินทรีย์ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุบลราชธานี ซึ่งผ่านการรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์แล้ว มาทำเป็นวัสดุปลูกสำเร็จรูปที่มีคุณภาพ ทำให้พืชเจริญเติบโตได้จนถึงระยะเก็บเกี่ยว โดยไม่ต้องใส่ปุ๋ยใดๆลงไปอีก หากโครงการนี้สำเร็จก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประกอบอาชีพ และช่วยให้ผู้ซื้อได้รับความสะดวก สามารถปลูกผักอินทรีย์กินเองที่บ้าน ด้วยความมั่นใจในความปลอดภัย และพึ่งพาการป้องกันตัวเองในภาวะการระบาดของโรคโควิด-19 สำหรับการทำวิจัยในครั้งนี้ ได้ตั้งวัตถุประสงค์ไว้ดังนี้ 1. เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ดินปลูกอินทรีย์งาม 2. เพื่อศึกษาพฤติกรรมการซื้อใช้ดินพร้อมปลูก และการยอมรับของผู้บริโภคต่อผลิตภัณฑ์ดินปลูกอินทรีย์งาม ซึ่งแบ่งการดำเนินงานเป็น 2 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ 1 พัฒนาผลิตภัณฑ์ดินปลูกอินทรีย์งาม โดยผลิตดินปลูก 4 สูตร ด้วยการผสมปุ๋ยหมัก ดิน และปุ๋ยมูลไส้เดือน อัตราส่วน 2:4:0 2:4:0.5 2:4:1 และ 2:4:1.5 จากนั้นนำไปทดสอบคุณภาพ โดยศึกษาผลของดินปลูกแต่ละสูตรต่อการเจริญเติบโตของผักซังชู วิธีการคือ ใส่ดินพร้อมปลูกลงในแปลงปลูกแบบยกชั้น ขนาด 1.25 คูณ 7.5 คูณ 0.2 เมตร นำต้นกล้าผักซังชู อายุ 15 วัน จำนวน 120 ต้น ปลูกลงในแปลง ระยะห่างระหว่างต้น 30 เซนติเมตร ระยะห่างระหว่างแถว 20 เซนติเมตร รดน้ำด้วยระบบมินิสปริงเกอร์ นาน 3 นาที วันละ 2 ครั้ง เวลา 9 นาฬิกาและ 15 นาฬิกา วัดการเจริญเติบโต ด้านความกว้างทรงพุ่ม ความสูงต้น จำนวนใบ และน้ำหนักสดของผัก จำนวน 20 ต้น ซึ่งได้จากการสุ่มด้วยวิธีจับสลาก หลังย้ายปลูก 6 สัปดาห์ จากนั้นเลือกดินพร้อมปลูกที่ให้การเจริญเติบโตของผักสูงสุด นำมาเป็นผลิตภัณฑ์ดินปลูกอินทรีย์งามต้นแบบ ขั้นที่ 2 ทดสอบตลาด เพื่อศึกษาพฤติกรรมการซื้อใช้ดินพร้อมปลูก และการยอมรับของผู้บริโภค ต่อผลิตภัณฑ์ดินปลูกอินทรีย์งาม วิธีการคือ นำผลิตภัณฑ์ดินปลูกอินทรีย์งามต้นแบบ ไปวางจำหน่ายที่ตลาดต้นไม้ ในชุมชนอบต.หนองขอน และบูธจำหน่ายสินค้าของวิทยาลัย ในงานกินสบายใจ และงานข้าวใหม่ปลามัน ซึ่งจัดขึ้นที่ศูนย์รวมการค้าสุนีทาวเวอร์ จังหวัดอุบลราชธานี จากนั้นให้ผู้ซื้อดินปลูกอินทรีย์งาม ตอบแบบสอบถาม ซึ่งข้อคำถามมี 3 ตอน ดังนี้ ตอนที่ 1 เป็นข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถาม ตอนที่ 2 เป็นพฤติกรรมการซื้อใช้ดินพร้อมปลูกของผู้ซื้อ ตอนที่ 3 เป็นการยอมรับของผู้ซื้อต่อผลิตภัณฑ์ดินปลูกอินทรีย์งาม ผลการดำเนินงาน 1. ผลการพัฒนาผลิตภัณฑ์ดินปลูกอินทรีย์งาม โดยนำดินพร้อมปลูก 4 สูตร ไปทดลองปลูกผักซังชู เพื่อทดสอบคุณภาพ แล้วเลือกดินพร้อมปลูกสูตรที่ให้ผักซังชูเจริญเติบโตสูงสุด ทำเป็นผลิตภัณฑ์ปลูกอินทรีย์งามต้นแบบ พบว่าดินปลูกสูตรที่ 2 3 4 ทำให้เจริญเติบโตของผักซังชูทั้ง 4 ด้าน คือความกว้างทรงพุ่ม ความสูงต้น จำนวนใบ และน้ำหนักสด สูงกว่าดินสูตรที่ 1 อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ดินสูตรที่ 3 และสูตรที่ 4 ให้การเจริญเติบโตของผักสูงสุดไม่แตกต่างกัน ดังนั้นเพื่อเป็น การคุ้มค่าและลดต้นทุนการผลิต เราจึงเลือกดินสูตร 3 มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ดินปลูกอินทรีย์งามต้นแบบ 2. ผลการทดสอบตลาด เพื่อศึกษาพฤติกรรมการซื้อใช้ดินพร้อมปลูก และการยอมรับของผู้ซื้อต่อผลิตภัณฑ์ดินปลูกอินทรีย์งาม พบว่ามีผู้ตอบแบบสอบถามจำนวน 57 ราย ส่วนใหญ่เป็นหญิงร้อยละ 64.9 อายุระหว่าง 46 ถึง 60 ปี มีการศึกษาระดับมัธยมศึกษามากที่สุด มีหลากหลายอาชีพ ทั้งค้าขาย รับราชการ เกษตรกร และนักเรียนนักศึกษา การศึกษาพฤติกรรมการซื้อใช้ดินพร้อมปลูกที่ผ่านมา พบว่าร้อยละ 70.2 เคยซื้อใช้ดินพร้อมปลูก เหตุผลเพราะว่าสะดวกในการใช้งาน ผู้ซื้อร้อยละ 47.36 ซื้อใช้ดินพร้อมปลูกมากกว่า 3 ครั้งต่อปี โดยร้อยละ 70.2 ซื้อจากตลาดต้นไม้ รองลงมาคือซื้อในงานแสดงสินค้า และสั่งซื้อผ่านออนไลน์ตามลำดับ ผู้ซื้อใช้ดินในการปลูกไม้ดอกไม้ประดับมากที่สุดร้อยละ 59.6 รองลงมาคือใช้ปลูกพืชผักสวนครัวร้อยละ 35.1 เมื่อศึกษาการยอมรับของผู้ซื้อต่อผลิตภัณฑ์ดินปลูกอินทรีย์งาม พบว่าผู้ซื้อเพิ่งรู้จักผลิตภัณฑ์ดินปลูกอินทรีย์งาม จากตลาดต้นไม้และบูธจำหน่ายสินค้าของวิทยาลัย ไม่เคยพบในสื่อออนไลน์ ผู้ซื้อส่วนใหญ่ร้อยละ 35.1 เลือกซื้อดินปลูกอินทรีย์งามเพราะชื่อและรูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์ ซื้อเพื่อนำไปปลูกพืชผักสวนครัวร้อยละ 59.6 และนำไปปลูกไม้ดอกไม้ประดับร้อยละ 38.6 ผู้ซื้อร้อยละ 59.6 เห็นว่าผลิตภัณฑ์มีราคาแพงไป ส่วนอีกร้อยละ 45.6 เห็นว่ามีราคาเหมาะสมแล้ว สิ่งที่ผู้ซื้อเห็นว่าควรปรับปรุงมากที่สุดคือ บรรจุภัณฑ์ รองลงมาคือราคา สรุปผลการทดลอง 1. การพัฒนาผลิตภัณฑ์ดินปลูกอินทรีย์งาม ทำได้โดยการผสมปุ๋ยหมัก ดิน และปุ๋ยมูลไส้เดือน อัตราส่วน 2:4:1 ซึ่งเป็นสูตรที่ประหยัด คุ้มค่า และทำให้ผักซังชูเจริญเติบโตได้ดีที่สุด 2. การทดสอบตลาดทำให้ทราบว่า ผู้ซื้อส่วนใหญ่เคยซื้อดินพร้อมปลูกจากตลาดต้นไม้ เพื่อนำไปปลูกไม้ดอกไม้ประดับมากกว่า 3 ครั้งต่อปี ผู้ซื้อเพิ่งรู้จักผลิตภัณฑ์ดินปลูกอินทรีย์งามที่ตลาดต้นไม้และบูธแสดงสินค้าของวิทยาลัยยังไม่พบเห็นในทางออนไลน์ ผู้ซื้อเลือกผลิตภัณฑ์ดินปลูกอินทรีย์งามเพราะชื่อและรูปลักษณ์ โดยร้อยละ 59.6 ของผู้ซื้อเห็นว่าราคาผลิตภัณฑ์แพงไป ส่วนอีกร้อยละ 45.6 เห็นว่าราคาเหมาะสมแล้ว ผู้ซื้อซื้อผลิตภัณฑ์ดินปลูกอินทรีย์งามเพื่อปลูกผักสวนครัว ต่างจากดินปลูกทั่วไปที่ผู้ซื้อซื้อเพื่อปลูกไม้ดอกไม้ประดับ สิ่งที่ผลิตภัณฑ์ควรปรับปรุงคือ บรรจุภัณฑ์ ราคา และการประชาสัมพันธ์ทางสื่อออนไลน์ ผลิตภัณฑ์มีโอกาสทางส่วนแบ่งการตลาดเนื่องจากมีจุดเด่นและเป้าหมายในการซื้อที่แตกต่าง 1. การพัฒนาผลิตภัณฑ์ดินปลูกอินทรีย์งามทำได้โดยผสมปุ๋ยหมัก ดิน และปุ๋ยมูลไส้เดือน อัตราส่วน 2:4:1 ซึ่งเป็นสูตรที่ประหยัดคุ้มค่า และทำให้ผักซังชูเจริญเติบโตได้ดีที่สุด 2. การทดสอบตลาดทำให้ทราบว่าผลิตภัณฑ์ดินปลูกอินทรีย์งามมีจุดเด่นที่ชื่อและรูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์ มีเป้าหมายการซื้อใช้ที่แตกต่าง ทำให้มีโอกาสในส่วนแบ่งการตลาด แต่ต้องปรับปรุงบรรจุภัณฑ์ ราคา และการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์ ข้อเสนอแนะ 1. การทดสอบตลาดแล้วกระตุ้นให้ผู้ซื้อตอบแบบสอบถามโดยวิธีลดแลกแจกแถมอาจทำให้ได้ข้อมูลที่ไม่จริง 2. การพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของปุ๋ยมูลไส้เดือนมีต้นทุนค่อนข้างสูง เพื่อลดต้นทุนอาจต้องเลี้ยงไส้เดือนเองหรือหาวัสดุอื่นทดแทน